สวัสดีครับ ทักทายสบายดีย่ำสอครับ FC พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง สวัสดีอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเก็บเห็ดผึ้งร่วม เห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปพี่น้อง เห็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้องพอกันบรรยากาศย่ำเช้าอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่3 ธันวาคมปี64กับคนส่องป่า กับยายเกดคนเดิมล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เข้าป่าหาเก็บเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปเด้อพี่น้อง เห็ดใบฝนต้นหนาวตอนนี้ยายเกดเจอแล้ว
เฮ้ยงามแฮะ
เห็ดก่อยางสวย
แม่น เอ้ยเนาะ ตาหักเนี่ย
ยังมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่
ถือข้างล้างเงินเฮ็ดล้างเหล็ก
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง
คืออยู่เนาะ
ขอทาอยู่นี่เห็ดนั่นแหละ
เฮ็ดหลาแหละทางนั้นจูม
จุ่มงามๆมันพี่น้อง
เฮ้ยออกใหม่บ่
หนาวอะไรยังมีอยู่เนาะ
เออทางหลังเฮ็ดหลังเขียวแบบนี้
ใช่ละโอ้
นี่เด้
มีสารพัดเห็ดเลยเนาะ
เออ โอ้หุ่นดีขนาด
ส่วนเห็ดบดเห็ดล่มกะเมื่อสองมือคาดว่าหนาสิมีพี่น้องอากาศเริ่มหนาวละ หลายๆพื้นที่ภาคอีสานก็คือสิหนาวทั่วถึงแล้วเนาะพี่น้อง มีอีกดอกนึงแม่นบ่แรงแงงอยู่นะ
โอ้แม่นแล้วเนาะ โอ้ ถากันเลย
อากาศเริ่มหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องบ้านคนส่องป่าก็ถือว่าหนาวเติบแล้วล่ะอีกดอกนึงพี่น้องเห็ดกอ
นางนี่รอบที่สองที่เคยเห็น
เอา เป็นสันตัวเกิดบ่แม่นย่ามหลังแตก
ล้างแตกล้างแตก
โดนแดด โดนแดดโดนหนาว ป่าแถบนี้ออกเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เออ
เอายังมีสารพัดเห็ดอยู่พี่น้อง
ออกแค่นเฮ็ดกันก็
ผึ่งขาลาย ผึ่งขาลายผึ่งขาวผึ่งเขาพี่น้องเกิดตอนนี้ ก็หลุนน้ำยายเกดไปเรื่อยพี่น้องมื้อนี้แม่นบ่
แมน
อู้ดอกงามแห้งเห็ดนานี่
ห้ามมิลี
เห็ดกอบ่
เฮ็ดก็โอ้หมานนี่กัน
เกิดเรื่อยๆเนาะ
เกิดเรื่อยๆ
พอกันบรรยากาศยามเช้าๆกับอากาศหนาวๆพี่น้องวันที่3 ธันวาคมปี64รอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยพี่น้องงาม
งามเนาะ
ไหนยามเพิ่นเลยเด้
แม่น
ปลายฝนช่วงหน้าหนาวเพิ่นสิเกิดดีกว่าหมู่เด้นี่
แม่นแม่นมันบ่ปีกาย
ค่ำบ่
แม่น
อู้ดอกงามแฮงพี่น้องพุ่น
ออกง่ายก็เดือน6ดอก
ออกปันพฤษภาเนาะ ป้าแถบนี้ออกเรื่อยๆพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็ดก่อนหนาเขียวจุ่มงาม
เห็ดตุปูคือผู้เบิงเนาะ
สารพัดเห็ดเลยเนาะ
แม่น
งามอีหลีพี่น้องเห็ดหนาหนาวนี่ มันบ่มีหอยทากมาแทะมากินมันเอาเป็นผึ่งขาวพี่น้องมานี่มีสารพัดเห็ดผึ่งเลย
สารพัดเห็ดดีๆอู้มันในเสือหน่อยมันบ่
เสือยังเดินเสยอยู่เนาะอู้ดอกพุ่นแห้งงามแห้งพี่น้องพุ่น
หลายดอกคือตัวนี้
สี่ดอกนึงเอาดอกนี้ก่อนกัน
บาอุ้ยขา
ดอกหนาขาใหญ่ดีแห้งพี่น้องเฮ็ดหนานี่
แน่นอนแน่นอน
เบิ่งพี่น้องสะออนจูมเห็ด
มึงเด้อพี่น้องขา
เอ้าส่งมันแต่เสาอยู่พี่น้องพอหลายเห็ดอยู่ เหยียบเนาะ
เออ
ผึ่งเขาพี่น้อง
นั่น
ผึ่งเขาดงเขาดงเขาค่ำ
นี่มันเคยออกว่างนี่ให้ผึ่งเขาค่ำเลย
ลองรอเบิ่งเบิ่งเห็ดกอลังเจียวจูมงาม
แต่สะอ่อนเนาะ
สะอ่อนเห็ดหนาหนาวอีหลีพุ่นดอกงามแห้ง
งามตัวปูอยู่
เบิ่งพี่น้องแป๊บเดียวได้แกงแล้ว นะกำลังจอดรถรอไปมาได้แกงเลยพี่น้อง
สีสันเนาะ
หลุนตายายเกดมันนี่สิเต็มบ่ เอ้าผึ่งขาไล่พี่น้องจุ่มงามแห้ง
อุ้ยขาเป็นขา
จุ่ม
พี่
เฮ็ดหยัง
ขาไล่
ขาไล่อีก
เออมองมันอยู่เลย
อุ้ยจุ่มนี่พี่น้องมึงแน่
เนาะอุ้ยขา
ขาอวบดีแห้งมึง
โอ้
มึงแน่พี่น้อง
ให้อ่างเลยเด้อ
อ่างเฮ็ดแน่หมื้อนี้ สะออนดอกงามพี่น้องเฮ็ดหนานี่ตัวนี้ผึ่งขาวพี่น้อง
คักเนาะอุ้ยจีหน่อยมัน
ถือว่าคักอยู่มื้อนี้ วาง2-3มื้อผ่านมาคนส่องป่ากับยายเกดล่าอยู่บนเขาพี่น้องเฮ็ดบดเฮ็ดลมพี่ยายเกดทั้งหลังพี่ <laughs> เบรกจึกโลดนั่นขาวๆแม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ผึ่งขาว อยู่แต่ซองคือกบ
ตาดีตัวล่ะ
ว่าสีขาวเอาแน่อยู่เด้ สีขาวสีแดงสีคือเจ้าของบ่ปานใดผึ่งขาลายจุ่มงามๆเขาทาอยู่พี่น้องมื้อนี้
โอ้ย เขาท่า
บ่น่าเชื่อเด้อพี่น้องป่าแถบนี้ หนาวแล้วยังมีเห็ดสารพัดเห็ดเกิดอยู่ปันเดือนพฤษภาคมก็เป็นจังซี่ทุกปีพี่น้อง พออีกบ่พูนควักไวๆเลยจะเกต
ดอกหนึ่งนี่นะ
เอ้าอยู่เป็นหมู่เลยเนาะบัดนี้
ข้างในก็มี
เบิ่งขาลาย นี่
นั่นล่ะ
ยายเกตสาวสาว้เร็วครับ
โอ ย พี่
ได้ล่ะ
ข้างในพี่ดู
เอากล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
เห็นบ่โอ้ยสองสามหมู่บ้านก็บ่ได้มา
นี่ดอกนี่เนาะ
ก็อันก็อัน โอ้ย ขาเป็นขา
ดอกงามอีหลีพี่น้อง
งาม
แกงกะหวานเด้อพี่น้องเฮ็ดหน้าหนาวนี่ เฮ็ดคนส่องปลาหวานคูหนาอยู่ดอกเฮ็ดก็
นะไปมากก็ได้แกงไงอยู่ดอก
สารพัดเฮ็ดเลยเนาะ
เออ
ดีที่บ่ทันมีเฮ็ดละโงก แต่เขาก็เก็บอยู่ได้แต่บ่หลาย มองละดอกสองดอกแดงข้ามพี่น้องดอกบานดอกบักใหญ่เลย
โอ้ยยังใส่ได้อยู่เด้อ
แกงแสบเด้อนี่ยังแกงยังโอเคอยู่
นั่นดอกนึง
นั่นดอกน้อยก็มีตัวนี้ดอกนึง
โอ้นี่ <laughs> เออ มัน
เอาไปมาพอทุกเห็ดเนาะ
โอ้แสดงเฮ็ดของแดงข้ามบอกเนาะจ้ะเนาะ
ก็หลังเขียว
แมน
อุ้ยเนาะจูมเนาะ
เอาอันนี้เฮ็ดเผิงเขาดง
เอ้าเพิ่งเขาดงอยุ่มกัน
<laughs>
โดนเคลียร์ลม
โอ้ยโดนเจียลมเอากันต้นนี้ ของดอกดำพะโล้มึงเนี่ย
มีถูกเห็ดเด้อพี่น้องเบิ่งแน่จูมง่าแม่งปุ่น
โอ้ โอ้แต่เฮ็ดของอันเฮ็ดกอหลังเขียวเนาะ
ก็หลังเขียว
งามแฮะ
เขาท่าอยู่พี่น้อง แต่อีกมือสองมือก็รวมเดินทางขึ้นเขานำกันแท่แน่นอน คิดว่าน้อยยาเกต
แม่นหนาวบาน
เห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนเกิดแท่พอหนาวแห้งพี่น้องตอนนี้ก็หลังเขียว
อุ้ยออกนี่
ปลายปียังอลังการอยู่เนาะ สารพัดเห็ดคือเก่า หลังเขียว
โหดเนาะจูมไหม
โอ้ยจูมงามแห้ง
เฮ้ย
เห็ดก่อหลังเขียวอีกเลยพี่น้อง
โอ้อันนึงไปทางใดหนอดอก ยังกินบ่
พูดยายเกตดอกบานคือ
ไหน เอา
สนใหม่ ออกคักอยู่พี่น้อง ออกทรงถ่ายอีหลี ทุกครั้งแล้วพี่น้องที่สภาพอากาศเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาวจากหนาวเป็นร้อนจากร้อนเป็นฝนนี่ที่เกิดตลอดพี่น้องป่าแถบนี้เห็ด มีสารพัดเห็ด ตามที่คนส่องป่านำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะพี่น้อง บางปีออกยาวยันผุนละพี่น้องปลายปีผุนละ ปลายมกราคมผุนละแต่ละปี
เออ ดอกนี่เป็นหยังเห็นอยู่เด้ บ้าอยากให้ดอกใหญ่ๆเนาะ
เนาะ ซ้ำนี่ละแกงแตก ดอกใหญ่ต้องย่างปนเห็ดแดงหนาหรือว่าเห็ดหลังต่ำพี่น้องดอกงามแห้ง
ดอกงามข้างหลังมันจูมมัน
แต่ละ
ข้างหลังโต
มีจูมบ่
เออ
ดอกงามแห้ง
งามเห็ดเป็น
มันสารพัดเห็ดเนาะ
แม่น
เบิ่งตาเจ๊เกตเคืองตาแหละพี่น้อง
ไปเก็บไป
ใช้เวลาย่างเก็บบ่ถึงชั่วโมงพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเศร้าอยู่พี่น้อง ขาไล่จุ่มงาม
สองจุ่ม
สองจุ่ม
เอ้ยก็หนอง
เอาทาแห้ง เจ๊เกตเฮ็ดนาแลดอกเดียว มันคืองามถือมีดอกเดียว
คือออกดอกเดียวเนาะคือบ่หาหมู่
เกิด บ่มีหมู่กะกล้าเกิด
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดดอกงามอีหลีพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นเห็ดผึ่งเห็ดกอหลังเขียว
โอ้ยมาเบิ่งหน่อยพี่
เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ่งคาลาย
ผึ่งคาลาย อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
มาขัดเด้อ
จูมดอกนี่ผึ่งคาลาย
อุ้ย ขาดอก
ดำคึกมึกอยู่ ตะแกงแสบ เอ้าผึ่งคาลายอีก
งามเนาะ
มักดอกงามอีหลี
ออกกลางทาง
คาลายบ่
แม่นดอกน้อยก็มี
ดอกน้อยๆก็มีพี่น้อง
เฮ้ยตัวนี้ ใหญ่เพิ่น ออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆขาลายนี่ออก จนดินในความชื้นในดินเบิดพุ่นล่ะพี่น้องค่อยสิหยุดเบิ่งแน่พี่น้อง ปานเอาในมาวานไว้ยายเกต ว่าแม่นเอาในเฮ็ดมาวานไว้แม่นเบิดเลยพุ่น
อุ้ยเกือบ
เป็นผึ่งขาลายพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
จุ่มงามๆพุ่น โอ้ย เกตลักเอาในมาวานไว้บ่จัก
<laughs> บ่ออกก็ออกคักอีหลีเด้
คักแห้งพุ่นแม่นเบิดเลย
จุ่ม
เอ้า
ใช่อยู่เขามาเนาะ
เกือบบ่เขามาเบิ่ง ส่งหมานอยู่ดอกพี่น้อง
นี่นี่นี่
แน่ยังบ่
ยังแล้วเนาะ
แม่น
เบิดสิตรงนี้เด้อพี่น้องโอ้ย
เอ้าเกตตามมาพี่ พี่บ้านติม ยังโอเคอยู่ล่ะ
โอเคอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
บานใส่อีกตาหนึ่ง สองตาอยู่พี่น้อง
ของยาวๆเด้อพี่น้อง
โอ้มันโหดไปเนาะมันเฮ็ดหมู่เดียว
ว่ามันในวานไว้ยังว่า พี่ข้างหลังผีอีกถอยมา
เป็นไงมาคักมาแหน่เถอะ อุ้ย
พอจังซี่พ่อสามหมูยังเต็มตา
แม่นบ่ตอนนี้นี่คันได้ออกออกคักอีหลี
ก็ได้ออกออกคัก แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยออกเด้โดนๆออกทีหนึงแต่ออกออกหลายนี่
โอ้ย
<laughs> เป็นเหงาอยู่
สามดอก
สามบ่อยู่นี่ โอ้สะอ่อนคักพี่น้องพี่ดอกนึง
มาคักมาแหน่แต่พี่น้องเอ้ยเห็ดหมูนี่ จนสิเต็มตา
นั่น มาตำเอาหมูเดียวพี่น้องปันเอาในมาหวานไว้ เอาหมานแต่เสาอยู่มื้อนี้ไก่เต็มตายายเกตละ
โอ้ย
เอาดอกบานใส่อีกตาหนึ่ง
เรื่องบานเรื่องจูม
เป็นหนึ่งไว้กินหนาแหลงจักหน่อย
อุ้ยจักหน่อยอึดเถอะเด้
แกงเส้นหน่อไม้แซ่บคือกันพี่น้อง
แม่น FC เพิ่นว่าแกงใส่หน่อไม้เนาะ
หวานดีเด้
เออ ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อน่าได้ลองเบิ่งติดใจบัดนี้
นี่เกดแกงให้กินมื้อนั้นเขาท่าอยู่พี่น้องแกงใส่หน่อไม้
ยังเฮ็ดที่มาโพดแต่บัดนี้
เกิดเป็นหมู่เลยเนาะ
เออนี่เด้อเอาตานี่ไว้ พูดแม่นเบิดนี่ใบตองนั่น
แม่นเบิด ใส่ใบตองแม่นเบิดเอาโลด
เอา โอ้ ออกโพดเด้อเห็ด
เอามาวานไว้คือในพักเขียนที่นี่ไม่เกิดคัก
เนี่ย
เอ้ยพวกแม่พี่น้องคน
โอ้
เอ้า อาจสิเห็นบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องมันหก พี่ทั้งพี่ พูดดอกใหญ่ๆพูด
เออ
ใจเย็นบ่ต้องฟ้าว บ่แล่นเพิ่นนี่ไปแห้งไปคอยกับบ่แล่น
พูดแม่นเบิด
แม่นเบิด
นั่นจูม นั่นจูม
อ๋อนี่จูม
นั่น
โอ้หมูใหญ่อีหลีพี่น้องเฮ็ดหมูนี่โฮมเดียวโฮมกอ
พูน
นะของยาวๆเด้อพี่น้อง
โพดเนาะ นี่มันเถา
เขาปล่อยไปเป็นเชื้อ ปีใหม่เกิดไรคือเก่า ฝุ่นเลาะลงเบิ่งทางฝุ่นเบิ่ง
ปกติบ่ค่อยมีเด้อทาง
หน่อย
มันโพดไป
เฮ็ดโฮมเดียวพี่น้อง
เฮ็ดทมเดียว
ถ้าเอาโฮมกันเบิดแบบเครื่องตาแต่ว่ายายเกดแยกจุ่มแยกบานพี่น้อง
แม่น
บานใส่อีกตาหนึ่ง จุ่มใส่อีกตาหนึ่ง นั่นเบิ่งมาตามเอาหมูเดียวพี่น้องโฮมเดียวเป็นเฮ็ดผึ่งคาลาย ดอกงามๆใส่ตายายเกด ส่วนดอกบานเพิ่นเอาให้แต่คนส่องปลาดอกนี่ ไปหนึ่งไอ้แซ่ฟีดไว้พี่น้องฟีนถุงแซ่ฟีดไว้กินหนาแรง เอาส่งหมานอยู่พี่น้องรวมเดินทางยาวๆน้ำกันกับคนส่องปลากับยายเกด ล่อลุ่นกับเฮ็ดดินก่อนพี่น้องเฮ็ดผึ่งเฮ็ดร่วมทั่วไป อีกมือสองมือคอยลุ่นกับเฮ็ดบดเฮ็ดล่มเฮ็ดขอนขาดว่าเกิดแถ่แล้วพี่น้องพี่น้องผึ่งข้าลายจุ่มงาม
โอ้ยงามค่ะสิริ
ๆมาอยู่ตายายเกดเต็มแท้
เต็ม
เฮ็ดกอดอกงามๆพี่น้องมึงแน่
แพ็คคู่
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ดอกนึงน้อยๆ
กำลังเห็นนี่เด้ในนี่
เกิดเป็นย่ามนี่นี่
เออ
เฮ็ดนาแหล่เบิ่งไปโฮมนั่น บ่มีบ่พี่น้องจูมนี่ผึ่งขาลายโอ้ยงามคัก ฤดูของเพิ่นติล่ะนี่
ตะคนซ้อนจังน้อยหลังแตกเด้
จักหน่อยดินความชื้นในดินเริ่มเบิดนี่เกิดคักคือกันพี่น้องแต่ว่าหลังสิแตกดอกดำ เห็ดก่อเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องสะออนจูมเห็ดก่อ งามคัก
กำลังสิไปเหรอเด้ เห็นตัวนี้ก่อนนี่
เห็นดอกนี้เนาะก่อน
เออแต่เราไปตองมันคือสีตูนๆขึ้นเลยว่ะ
เห็ดแดงคำพี่น้อง
งามอยู่
เห็ดแต่ดอกงามๆเห็ดมื้อนี้ ตายายเกดสิเต็มแล้วพี่น้องบางช็อตบางตอนบ่ได้ถ่ายทำเด้อพี่น้อง เห็ดหลังต่ำเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องผึ่งขาลาย เห็ดกอถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ พี่น้องว่าพอคมเห็ดผึ่งแดงแดงข้ามพี่น้องยังหลงเหลืออยู่
หมูดองสีเด้มันงาม
ช่วงนั้นเก็บดอกหน่อยเกินเนาะ
แม่น
พูดดอกหนึ่ง หมานสารพัดเห็ดผึ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ทั้งผึ่งขาวผึ่งแดงผึ่งขาลาย ตายายเกดที่เต็มแล้ว
เอาตาหนึ่งมาบัดนี้
อ๋อเต็มแล้วเด้อพี่น้องตายายเกดเปลี่ยนตาที่นี่ เอาตาคนส่องป่าไป
นี่ก็
เครื่องตาแล้วล่ะพี่น้องเป็นเห็ดบานเห็ดนอกคลิป ถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ลุ้นน้ำกันพี่น้องสิเต็มบ่อสองตาขาดว่าหนาจะอยู่น้อยยายเกด
เต็มอยู่
เหยียบเห็ดกอซะเนาะเห็ดหยังนี่ถอยหลัง
โอ้ยเห็ดกอ โอ้ยเห็ดผึ่งแดง
ผึ่งแดงบ่ เนี่ยเหม็นโอ้ผึ่งแดง
โอ้ยโตกันไปคนละทาง <laughs> จนหยุด
แนมตามแนมเห็นพอดี ดอกเรือเขาจากสีละมันงามพี่น้อง
งามแล้วนอน ได้ได้ได้
ช่วงวางมือสองมือมันเป็นดอกยังหน่อยอยู่ เอาพี่น้องยายเกดไปอีกฝากโพ่น พอเพิงขาวเก็บเองเลย มีดบ่มีเด้อพี่น้อง อู้ดอกงามแห้ง อยากเก็บคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดแต่ว่าบ่ถนัดคือยายเกดปานใด คนส่องป่ามักอ่างความงามของมัน มีบ่ยายเกดฟังนั่น ผึ่งขาลาย ต่างคนต่างเก็บพี่น้องตอนนี้ พ่ออยู่ผึ่งขาวสองสามดอก ป่านี่เจอแต่ผึ่งแดงเนาะ อู้ดอกงามแห้ง
ก็เบิ่งแหน่สีเสือน กับสีดอกเห็ด อู้ดอกหน่อยยังมีเสือ
แสดงว่าสิขึ้นเรื่อยอยู่ได้นี่ นี่จูมนี่งามแห้งพี่น้อง
งาม อู้เดไก่แห้งพี่น้อง
เขาทาอยู่พี่น้องบ่อยู่ละเต็มแถ่สองตายายเกตมื้อนี้ เฮ็ดแดงหนาหลายหน่อยยายเกต แดงหลังต่ำมีแต่ดอกงามๆพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายทำปานใด ยายเกตเก็บมีแต่ดอกงามๆพี่น้องตานี่ก็ได้
อ้าว ดอกอุ้ย
ตาที่สองไก่เต็มละ ส่วนนี้คือตาแรก เอ้าหมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ อะไรเนาะผมนี่ประจำดอกเพิ่นมึงแน่
ดอกนะอุ้ยแต่ตะอ่อนได้พี่น้องขา
พูนเฮ้ย
อุ้ย
เฮ็ดผมนี่ดอกงามอีหลี อ๋อหมานหลากหลายเฮ็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้ คนส่องป่ากับยายเกดกันยังยางปลาคือเก่าอยู่พี่น้อง เดือนธันวาคมสิสิ้นปีละ อีกบ่กี่มื้อปีใหม่ก็มายามแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องดอกนี่ ผึ่งขาลายอุ้ย
ขาเป็นขาผู้เก็บ
งามคัก ถือว่าออกคักอยู่พี่น้องออกทิมถ่ายบ่
ออกเนาะ บ่พันถ่ายดอกเพราะว่ากันถ่ายมันต้องแตกค่ะ
เนาะยังอีกอยู่ เบิ่งแน่พี่น้องจูมนี่ โคตรแห้ง
โหดเนาะ ค่ะ
อุ้ยเห็นอันนี้งามอีหลีล่ะ
งาม โอ้ไปใส่ตาผมเลย
เอาจูมมาใส่พี่ เต็มเลยพี่น้อง เสียบได้อีกเรื่อยอยู่พี่น้องแต่ละดอกเฮ็ดผึ่งขาลายคมนี่
โหดเนาะ
งามอีหลีพูน
มองดินมันสมบูรณ์คักบ่จาก
ป่านี่ก็เป็นป่าที่สมบูรณ์เกือบ 80-90% อยู่พี่น้อง ความชื้นในดินบ่เบิดง่าย ได้เก็บเรื่อยๆพุ่นละพี่น้องยันปีใหม่พุ่นละ เท้าพี่น้อง
บ่ได้แนมไก่เด้แนมไก่
ดอกงามแม่งเนาะ
งามแล้วเนาะพุ่น
อุ้ยจูมมัน
ขา
เฮ็ดนานี่ดอกงามจูมงามอีหลีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นผึ่งขาวผึ่งไข่ผึ่งขาลาย แต่ละจูมพี่น้องเอ้ย โปดโพสะออนหลายพูน
อู้ ปวดพะโลค่ะ
งามแห้ง สุดยอดเลยผึ่งขาลายช่วงนี้ ตาสิบ่มีใส่แหละพี่น้องก็พอจะเฮ็ดเอาฝุ่นบอกก่อน
เอาตัวไหนเอาผีแล้ว
เอาให้เกียรติ เห็นผึ่งขาลายงามก่อนก็เลยเอาก่อน นี่ก็งามคือกันพี่น้องนี่
ล้างจับ เอ้ยเห็ดหมดเลย
ตาที่เต็มทุกหน่วยเลยพี่น้องเฮ็ดก็ยังพอเรื่อยๆอยู่ ไม่เกตบ่ท่านพ่อใช่ล่ะ
เย้
โอ้งามแฮงเนาะ
อืม
นี่สารพัดเฮ็ดเลยพี่น้องช่วงนี้
ล้างสับ
อุ้ยสะออนเฮ็ด มึงเนี่ยพี่น้อง ผึ่งขาลายผึ่งแดงผึ่งขาว เห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องส่วนอีกตากะสิเต็มคือกันพี่น้องเป็นผึ่งขาลายดอกบาน เห็ดร่วมทั่วไปคือกันหมานสุดๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอารุ่นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดไปอีกจักแป๊บหนึ่งพี่น้องก่อนสิเดินทางกลับบ้าน ต้องดอกงามๆพี่น้องอยู่กลางแจ้งเลยบ้านนี้
ขาเปื้อยมึงเนี่ยพี่น้อง
ผึ่งขาลาย เบิ่งจูมนี่
แต่อ่อนเนาะ
พี่น้องบ่สะออนนำแน่บ่เบิ่งแน่พูน
<laughs> บ่สะอ่อนดอกคนอามาดอกบ่ได้
<laughs> มันก็แล้วแต่ผู้ใดผู้หมานล่ะพี่น้องผู้โฮมมัน พอเฮ็ดปลายฝนต้นน้ำสิบอกทั่วป่าคือ ช่วงพฤษภามิถุนา ถ้าหูโฮมมันกับมันคือเก่าพี่น้องผุดก้อนบ่
เออ
อ๋อผึ่งแดงพี่น้องแดงข้าม
แดงข้าม
รอไปทางไหนก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเป็นเห็ดดอกลงเขา
ได้อยู่ได้อยู่
ตายายเกตบ่มีหมองใส่ละ อาจจะเป็นช็อตสุดท้ายเนาะยายเกตนี่
แม่น
มันเต็มเบิดทุกตาแหละพี่น้อง
มันดอกบานเด้
ดอกบาน พอเฮ็ดพวกนี้ถ้าไปใส่ถุงใส่หยังกะ
บ่ได้มันบ่งาม
บ่ได้ บ่งามเละ
มันสองดอกหนึงเลย
ล้นตายายเกต
ต้นตา
ยังอีกอยู่นอนนั่นเนาะ
ยังอีกอยู่ได้อยู่
อู้ดอกงามแฮง มันอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ผึ้งขี้เหม็น
เออ
แซ่บคือกันพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
แซ่บ
เอ้าเต็มทุกตาแหละพี่น้องตอนนี้ เอาจังได๋กลับบ้านเนาะบัดนี้
เออ
มันบ่มีแนวใส่แหละพี่น้อง
มีแนวใส่
สุดยอดอลังการเลยมื้อนี้ เต็มสองตา เบิ่งแน่พี่น้องสะออนหลาย เฮ็ดวันที่3ธันวาคมปี64เฮ็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเฮ็ดปลายฤดูกาล นี่คือตายายเกตตาทำคลิปพี่น้อง ขาดตูมงามๆในตานี่มีแต่ตูมงามๆพี่น้องบ่ว่าสิเป็นผึ่งขาลายผึ่งขาวผึ่งไข่ ผึ่งดำก็มีเนาะ
แม่น
แล้วก็เฮ็ดร่วมทั่วไปละพี่น้องแต่เป็นขาดตูม ส่วนตาอีกตาเป็นตาคนส่องป่าสะพาย ที่เป็นบานเด้อพี่น้องเฮ็ดนอกคลิป
บานก็งามเด้อ
แต่ว่าเป็นบานงาม บานโอเคอยู่ เฮ็ดปลายฝนต้นหนาวแซ่บพี่น้องหวานดี เอาเดินทางมาหอดถ่ายคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านเชิญชอบวิดีโออย่างเล็กซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมมาละพี่น้อง แวบๆกะสิสิ้นปี64แล้วพี่น้องปี65กะสิขึ้นบอดมาแทนล่ะ ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่พี่น้อง เอาจังพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นละพี่น้อง ว่าจังได๋ยายเกด
เอาเมือบ้านก่อนค่ะ หวัดดีค่ะ
จังรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง เห็ดที่ได้สุดยอดอลังการเลย เอารอลุ้นนำคนส่องป่าใหม่พี่น้อง ว่าสิเป็นเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนหรือว่าเป็นเห็ดผึ้งรวมทั่วไป ก็จังลุ้นนำกันพี่น้อง หลากหลายสารพัดการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง คนส่องป่ากับยายเกด ถ้าบ่มีเห็ดก็สิพ้อพี่พ้อน้องในรูปแบบอื่น บ่หนีพี่หนีน้องไปไสพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ล่ะพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องบาดนี้ สวัสดีครับ